มหรสพ สื่อสร้างสืบสยาม ศิลปะวัฒนธรรมนาม นบน้อม ภาษากวีงาม อารยะ ไทยประเพณีพร้อม เรียกแท้ ทองครามเทพสิทธานีกวีวณิพก
เป็นการรำในชุดร้อยเอ็ดเพชรงามค่ะ ซึ่งได้ประดิษฐ์คิดค้นการแสดงโดยคณาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดค่ะ ประพันธ์เนื้อร้องโดยอาจารย์สมชิดสุนาคราชนะคะ เป็นการฟ้อนประกอบท่วงทำนองดนตรีที่มีจังหวะสนุกสนาน โดยเนื้อหาของเพลงนะคะจะเป็นการอธิบายถึงคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เนื้อหาไปในทางเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนการแต่งกายของนักแสดงนั้นจะแต่งกายด้วยผ้าไหมลายประจำจังหวัด แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
มาเถิดเอ้ยมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรโอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ เสียงแคนต่อยแน่นแท้ดอกคูณงามแท้ชูช่อสวัย บึงโอบึงพลานชัยบึงโอบึงพลานชัยหมู่ปลาแวกว่ายอยู่ในทาง โอ้ โอ้ โอ้ถ้าอยากสุขโขมาร้อยเอ็ดเถิดนามีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้า มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้าทำไมงามตาสาวโสภาถูกใจ เสียงพิณดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุหลาบสดใส ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจจะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริง มาเถิดอ้ายมามาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรโอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งเรื่องใจ เสียงแคนต่อยแน่นแต่ดอกคูณงามแท้ชูช่อสวัย บึงโอบึงพลานชัยบึงโอบึงพลานชัยหมู่ปลาแวกว่ายอยู่ในทาง โอ้โอ้ โอ้ถ้าอยากสุขโขมาร้อยเอ็ดเถิดนามีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้า มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้าทำไมงามตาสาวโสภาถูกใจ เสียงพิณดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุหลาบสดใส ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจจะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริง